ขอสามรายชื่อที่ฟาอันคิดว่าคือสามตัวเต็งที่มาแน่ปีนี้
หนึ่งเลย
และคนที่สองครับ
คนที่สองน่าจะเป็น
อ่าและคนสุดท้ายที่ฟาอันคิดว่าคือตัวเต็งคนที่แบบเป็นคู่แข่งฟาอันเลยคือใครฮะ
ตัวเต็งคู่แข่งคนนี้น่ากลัวอยู่ น่ากลัวเลยแหละ
อืม
ก็คือ
น้องฟาอันพี่ขอถามว่าคำว่าน่ากลัวของฟาอันเนี้ยคือหมายถึงเขาเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวโดยศักยภาพหรือว่าหน้าตาเขาน่ากลัวครับอืม
อุ๊ย
<laughs> อ่ะพี่ขอสามชื่ออ่ะขอสามรายชื่อที่ฟาอันคิดว่าคือสามตัวเต็งที่มาแน่ปีนี้อืม
สามตัวเต็งใช่ไหม อันนี้ในมุมมองของตัวเองนะ
อืม อ่ะโอเคครับผม
โทนี่ต้น
<laughs> ฉันไม่ได้ลอง <laughs> อ่ะอ่ะ
เอ่อ หนึ่งเลย ปิงลี่
อ่าปิงลี่มาแล้วหนึ่งอืมทำไมถึงเป็นปิงลี่
เรารู้สึกว่าเขามีความธรรมชาติอะเขามีความชายที่เป็นแบบความธรรมชาติที่เรารู้สึกว่าเวลาอยู่ใครอยู่ใกล้ใครได้ดูเราจะหลงรักเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมและ
น่ากลัวเหมือนกัน
และคนที่สองครับ
คนที่สองเหรอ คนที่สองน่าจะเป็นหนูรัตมั้ง
อ่าอืมอ่ะ
เพราะว่าเอาจริงๆเท่าที่สัมผัสนางมาเท่าที่ได้เจอนางมาอะไรอย่างเงี้ยในโซเชียลอะเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยดูแล้วเราเราเรารู้สึกว่าอารมณ์ดีนู่นนี่นั่นเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วนางเป็นคนที่แบบคายมากอะคือแบบ
อืมอืม อืม อืม
จะบอกว่าไงเดียดีอะ nice อะอืม
อืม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 
ก็คิดว่าน่าเอ็นดูดี
อ่ะ
ใช่
และคนสุดท้ายที่ฟานคิดว่าคือตัวเต็งคนที่แบบเป็นคู่แข่งฟานเลยคือใครฮะ
ตัวเต็งเหรอ ตัวเต็งคู่แข่งเลย ตัวเต็งคู่แข่งคนนี้น่ากลัวอยู่ น่ากลัวเลยแหละ
อืม
ก็คือเพชรกมุทมาศ
อ่า <laughs> น้องฟาอันพี่ขอถามว่าคำว่าน่ากลัวของฟาอันเนี้ยคือหมายถึงเขาเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวโดยศักยภาพหรือว่าหน้าตาเขาน่ากลัวครับอืม
อุ๊ย
<laughs> อันนี้ฉันพูดเองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพชรปากกลาด่าโทนี่ต้นคอยดูอ่ะอ่ะน้องฟาอันคิดว่าเขาน่ากลัวในด้านไหน
ก็อันนี้ก็คือพูดในเรื่องของศักยภาพอยู่แล้ว เพราะว่าปกติเป็นคนไม่เรื่องของกายภาพโดยธรรมชาติ
อืม อืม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 อ่ะถ้าสมมุติว่า <laughs> มี top สามดังนี้หนึ่งหนูรัตสองฟาอันสามเพชรกมุทมาศฟาอันคิดว่าฟาอันเด่นกว่าสองคนนี้ยังไงที่จะมง Miss Fabulous
ถามว่าเด่นกว่าสองคนนี้ไหมหรอ
อืม อืม
อืม mindset มั้ง
อ่า นั่น
ใช่
ฟาอันกำลังจะบอกว่า mindset ของเราดีกว่าสองคนนี้ถูกไหมฮะ
ไม่รู้ว่าดีไหม แต่ว่ารู้สึกว่าต่อให้ตัวเองไม่มงอ่ะ ก็ยังสามารถมี
อืม
mindset ที่แบบกลับไปเราไม่นอยแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็รู้สึกว่ากองจะกองจะแบบพลาดมากๆถ้าไม่เลือกเรา
อ่า อ่ะ พี่เพชรเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่หลังๆเนี่ยพี่เพชรเนี่ยค่อนข้างตอบคำถามดีและไม่ตายใหม่ เราคิดว่าเราจะสู้พี่เพชรได้ไหมเรื่องการตอบคำถาม
สู้ได้ไหมก็ต้องไปดูนะ
อืม แต่เรา
อ่ะเพราะว่าถ้าพูดตอนนี้แล้วเกิดสู้ไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยอันนี้นี่แย่นะต้องไปรอนะ
อ่ะ ขอ อ่ะ ฝากให้กำลังใจเพื่อนๆผู้เข้าประกวดทุกคนหน่อย อ่ะ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามและเชียร์ฟาอันกับการประกวด Miss Fabulous ครั้งนี้ครับ
ก็เป็นกำลังใจให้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 กับทุกคนแล้วก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะเต็มที่มาอยู่แล้วอืมแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แบบคอยเชียร์นะครับแล้วก็อย่างที่บอกเนาะใครแบบใครที่จะแบบลงสปอนอะไรเงี้ยก็ยังยังยังได้อยู่ยังว่างอยู่ก็สามารถที่จะติดต่อมาได้เลยนะครับหรือว่าใครที่อยากจะเข้าด้อมนะด้อมนางเงือกปัตตานีก็
อืม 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 อืมอืมอืม อ่า
เอ่อไปที่หน้าแอปสีน้ำเงิน